การแจ้งเกิดสำหรับเด็กแรกเกิดหรือไร้เดียงสาซึ่งถูกทอดทิ้ง ในกรณีที่พบเด็กแรกเกิดหรือไร้เดียงสาซึ่งอายุยังไม่เกิน เจ็ด ปีถูกทอดทิ้ง กระบวนการแจ้งเกิดให้กับเด็กมีทั้งหน้าที่ของฝั่งเราและหน้าที่ของฝ่ายรัฐในการดำเนินการเพื่อให้เด็กได้รับการจดทะเบียนการเกิดโดยสมบูรณ์ ในส่วนหน้าที่ของเรามีเพียงประการเดียวครับ คือการนำตัวเด็กไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่เมื่อมีการพบเห็นตัวเด็ก ทั้งนี้ในการนำตัวเด็กไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ เราสามารถนำตัวเด็กไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่อำเภอ เทศบาล เขต หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่ได้ครับ ขอย้ำนะครับ ให้นำส่งโดยเร็ว ต่อมาเป็นหน้าที่ของรัฐ หน้าที่ของรัฐมี ห้า ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง การรับตัวเด็ก สอง การจัดทำบันทึก สาม การแจ้งเกิดให้กับเด็ก สี่ การตรวจสอบพยานหลักฐาน และ ห้า การออกคำสั่งเพื่อออกสูติบัตรให้แก่เด็ก ทั้งนี้เมื่อมีการนำตัวเด็กมาส่งแก่เจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่ที่รับตัวเด็กมีหน้าที่ในการจัดทำบันทึกการรับตัวเด็ก ในกรณีที่เจ้าหน้าที่อำเภอ เทศบาล เขต หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้รับตัวเด็ก นอกจากการจัดทำบันทึกแล้ว เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ที่จะต้องนำตัวเด็ก พร้อมทั้งบันทึกส่งต่อเจ้าหน้าที่ของพม.ในพื้นที่ เมื่อเจ้าหน้าที่พม.รับตัวของเด็กไว้แล้ว ควรจะต้องดำเนินการขอแจ้งเกิดให้กับเด็กภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับตัวเด็ก โดยแนบเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวของผู้ดำเนินการแจ้งเกิด สอง สำเนาทะเบียนบ้านของสถานสงเคราะห์ที่รับตัวเด็กไว้ สาม บันทึกการรับตัวเด็กของพนักงานฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้รับตัวเด็กเอาไว้ สี่ หลักฐานเอกสารการรับตัวเด็กของหน่วยงานที่รับตัวเด็ก ห้า รูปถ่ายของเด็กขนาด สอง นิ้วนะครับ จำนวน สอง รูป หก หลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเด็ก ถ้ามี ขั้นตอนต่อมา นายทะเบียนจะต้องออกใบรับแจ้งการเกิด ประเภททรร้อย ให้แก่เจ้าหน้าที่พม.แล้วดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเกิดของเด็ก การตรวจสอบทำได้โดยการตรวจสอบพยานเอกสาร พยานบุคคล โดยการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง แล้วรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ทำความเห็นเสนอต่อนายอำเภอภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับการแจ้งการเกิด ซึ่งความเห็นและผลของคำสั่งสามารถแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะดังนี้ครับ หนึ่ง กรณีที่เจ้าหน้าที่มีความเห็นว่าเด็กเกิดในประเทศไทย และมีสัญชาติไทย เจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกสูติบัตรประเภททรหนึ่งหรือทรสองแล้วแต่กรณีแล้วเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านทรสิบสี่ของศาลสงเคราะห์ สอง กรณีเจ้าหน้าที่มีความเห็นว่าเด็กเกิดในประเทศไทยแต่ไม่มีสัญชาติไทยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกสูติบัตรประเภททรสามแล้วดำเนินการเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านทรสิบสามของศาลสงเคราะห์ และสาม กรณีที่เจ้าหน้าที่มีความเห็นว่าเด็กไม่ได้เกิดในประเทศไทยและไม่มีสัญชาติไทยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติทรสามสิบแปดกโดยใช้เลขบ้านของศาลสงเคราะห์และกำหนดเลขประจำตัวให้แก่เด็กเป็นเด็กบุคคลประเภทศูนย์ ทั้งนี้เพื่อป้องกันปัญหาความไร้รัฐของเด็ก อันหนึ่งนายอำเภอมีหน้าที่พิจารณาและแจ้งผลให้นายทะเบียนทราบภายใน สามสิบ วัน จบไปแล้วครับกับวิธีการแจ้งเกิดให้กับเด็กแรกเกิดหรือไร้เดียงสาซึ่งถูกทอดทิ้งหวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปการศึกษานี้จะเข้าใจขั้นตอนในวิธีการจดทะเบียนการเกิดมากขึ้นและสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับขอบคุณมากครับ